เฮียเฮาสิแอ้มผนังจั่งใดให้มันทนทานแข็งแรงเนี่ย
นี่มานี้เลยจะพามาดู สมมติว่าเราขึ้นโครงไปแบบนี้แล้วเนี่ยนะในส่วนของผนังถ้าจะให้มันแข็งแรงนะครับก็คือเราจะต้องนะครับ ซอยลูกตั้งพวกนี้นะให้อยู่ประมาณสักห้าสิบหรือหกสิบก็ได้ จะพอดีนะเราซอยมาแต่ของเฮียเนี่ยก็คือเอาห้าสิบ ห้าสิบ
มันสิลงโตพอดีแม่นบ่
ใช่มันจะลงตัวพอดีบางคนก็หกสิบก็ได้แต่ถ้าห่างกว่านั้นบางทีเฮียว่ามันห่างเยอะพอห่างเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
ตรงกลางเนี่ยมันมันจะมันจะยุบได้ แล้วเวลาโดนอะไรกระแทกอย่างเงี้ยมันก็จะเปาะแล้วก็หักได้
อ๋อจ้า
เออฉะนั้น ก็เฮียก็จะให้ความสำคัญกับพวกอย่างนี้แล้วอันต่อมาก็คือนะครับรอยเชื่อมต่างๆนะครับจะต้องเชื่อมให้มันเต็มหน้าไม่ใช่แบบเชื่อมเป็นจุดเป็นจุดอย่างเงี้ยไม่เอาไม่ได้นะครับของเฮียก็จะเชื่อมให้มันเต็มหน้าไล่เชื่อมให้มันหมดเลยนะครับ ถ้าทำประมาณนี้ก็จะ ผนังบ้านเราแข็งแรงแน่นอนเลยนะครับ แล้วแล้วก็ส่วนอื่นเฮียก็จะให้ความสำคัญทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของในส่วนของพื้นตรงนี้ที่เฮียเคยพูดไปแล้วว่าเวลาเชื่อมต้องนะใช้ เวลาเชื่อมจะต้องเชื่อมให้เต็มหน้าแล้วเหล็กจะต้องแข็งด้วยนะครับพวกนี้เราจะต้องนะครับให้ความสำคัญไม่งั้นบ้านของลูกค้าก็จะไม่แข็งแรงพอไม่แข็งแรงมันก็อยู่ไม่ทนลูกค้าก็ไม่พอใจแทนที่จะบอกว่าของเราดีกลับไปแนะนำเพื่อนว่าอย่ามาซื้อเจ้านี้นะอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นของเฮียก็จะให้คุณภาพแบบเต็มๆไปเลยเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยบอกต่อแล้วกลับมาซื้อซ้ำนะเข้าใจว่านี่
เข้าใจค่ะ
นี่ของเฮียหลังนี้จะเป็นขนาดใหญ่เลยนะครับห้องนอน อ่าห้าเมตรคูณสามเมตรห้าสิบแล้วตรงนี้ลูกค้าจะเป็นห้องพระ สองเมตร คูณสามเมตรโอ้โหใหญ่มากหลังนี้นะหลังนี้จะใช้รถ ขนส่งทั้งหมดสองคัน
โอ้ใส่รถสองคันเลย
ใช่แล้วก็ แล้วมันจะมีระเบียงอีกนะระเบียงด้านหน้ามาอีกสองเมตรแต่นี่เราถ่ายด้านหลังเพราะด้านหน้ามันอยู่ฝั่งโน้นถ้าเราถ่ายปุ๊บเดี๋ยวมันจะย้อนแสง
อ๋อจ้า
<laughs> นะถ้าสนใจก็แวะมาดูโรงงานเราที่อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นก็ได้นะครับอยู่ที่ร้านสมยงค้าไม้นะครับหรือโทรหาผมก็ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ แล้วก็แอดไลน์มาคุยกันครับชอบแบบไหนนะครับราคาเท่าไหร่มีงบเท่าไหร่ ไลน์มาคุยกันเดี๋ยวผมผลิตให้ครับผมไม่เกินหนึ่งเดือนครับต่อหลังรับรองลูกค้าได้อยู่แน่นอนครับผม